วนรถสินค้า เก้าแปดห้า กำลังเข้าสถานีบ้านโป่งนะครับ มาในทางขึ้น แล้วก็จะเห็นว่าเสาแขวนห่วงไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจากตอนนี้เปิดทดลองทางคู่ ช่วง ปัจจัยด้านใต้นครปฐมไปถึงคูบัว แล้วครับ ส่วนจากคูบัวไปถึงสระพีก็เป็นทางคู่อยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็เปิดช่วงสระพีชุมเพลินด้วยชุมพรด้วยนะ ครับ ตอนนี้ก็ใช้ e-token นะครับ ตอนทางสะดวกก็จะเป็นหนองประดุกโพธารามเลย บ้านโป่งไม่มีทางสะดวกครับ ไม่ต้องส่งห่วงนะ ไม่ต้องรับห่วงด้วย จอดรับส่งสินค้าและผู้โดยสารอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวทางล่องขบวนแรกก็จะเป็นขบวนสองห้าสี่อ่ะ
หยุดได้ครับ เก้าแปดห้าหยุดได้